ครับสวัสดีครับนี่เป็นงานเกาะกำแพงหินนะครับ ที่แถวเทศบาลหนองปลาไหลนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับขอขอบคุณลูกค้านะครับ คุณกอบบุญนะครับ ที่ไว้วางใจเรียกทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ให้มาทำกำแพงหินรั้วบ้านนะครับ ครับสนใจติดต่อสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยาครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ครับ สวัสดีครับ